ฮ่าฮ่าฮ่า LasNoChes present สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ ROV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาเล่นมูราด Byakuya นะฮะก็เป็นโปรมูราดนะครับผมที่อยู่ในเกม ROV นั่นเองนะครับ skin คุจิกิ Byakuya นะครับก็บอกเลยนะครับว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมชอบเล่นอย่างมากเลยนะฮะแล้ววันนี้เราก็ยังอยู่ในตำแหน่งฟาร์มเช่นเคยนะครับมูราดเนี่ยมันตัวฟาร์ม 100% อยู่แล้วนะส่วนน้อยเลยนะครับที่คนจะเอาไปเล่นอย่างอื่นนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยประมาณเกือบจะ 100% อ่ะประมาณ 80% ได้นะครับคนก็จะมาเล่น jungle นี่แหละ โอ้รู้สึกคนช่วยเราฟาร์มเยอะจังวัดวันนี้ รู้สึกว่าคนนี้เขาจะมาช่วยเราฟาร์มนะครับต้นเกมต้นคลิปก่อนเกมเขาก็ได้บอกแล้วนะครับว่าเขาจะทำให้เราฟาร์มเร็วๆนะครับผมก็ต้องขอบคุณเขามากเลยนะฮะเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะครับแหมมาช่วยเราฟาร์มทุกหลุมกันเลยทีเดียวนะฮะตอนแรกนึกว่าจะช่วยฟาร์มแค่หลุมแรกๆโอ้แต่นี่รู้สึกจะทุกหลุมทั้งเกมเลยมั้งเนี่ยจะช่วยเราฟาร์มเนี่ยโอเคเราจะได้ฟาร์มไวๆนะครับนี่เราฟาร์มแบบเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับผมเพราะเหมือนเขาแทงให้ด้วยใส่ damage ให้ด้วยนะครับแล้วก็ประสาน damage กันนะครับผม สุดยอดสุดยอดถือว่าทำดีมากเพื่อน เอาเลนกลางว่าไงครับจังหวะนี้เพื่อนเอาบวกดีครับผมเซนบกซากุระบังไคคังเงยุชิมาแบทแมนเหรอแบทแมนเหรอเจอมูราดหน่อย ulti เรียบร้อย ได้ first ไปแล้วฮะโอ้โหสุดยอด ulti เนี่ยมันไม่ได้จะกดได้เลยนะครับรู้สึกต้องตีเก็บ stack ให้ครบเท่าไหร่4ครั้งก่อนนะถึงจะกด ulti ได้นะครับเอาว่าไงเจออีกแล้วเอาบวกต่อดีครับรออะไรบวกไม่พักเลยจังหวะนี้สวยงามตีขอทีนึงสวยงามอีกตัวได้ป่ะอีกตัวได้ป่ะ ฆ่ามันไม่มี skill cooldown อยู่เดี๋ยวแฟดเอาหน่อย skill มาแล้วสวยงามชี้โอ้ไม่ถึงเอากด predict คือถ้ากดครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่3ป่ะมันจะกลับมาที่เดิมนะฮะแต่ก็ถือว่าสุดยอดครับเราได้2 kill แล้วต้นเกม มาฟาร์มที่ดีก็ต้องเอา object ด้วยนะครับเอา Abyssal Dragon ก่อนเลยจังหวะนี้โอ้คนนี้เขาตามเราไปทุกที่จริงๆเนาะ อ่ะคอยช่วยเราฟาร์มนะฮะเอาเดอะแฟตก็มาแจมด้วยสวยงาม ไปไงต่อ ไปเล่นไหนต่อดีครับอ้าวบวกอะไรวะเนี่ยรอเราด้วยเฮ้ยโอ้โหน่ากินมาก skill สวยอ้าวมาถึงได้ kill เลยเราไม่ได้รัดนะเพื่อนเราก็อยากช่วยเฉยๆ โอเคเดอะแฟตก็ kill ได้ครับเราก็ kill ได้นะครับผมได้ไปคนละ1ตัวนะฮะสุดยอดสุดยอด อ้าวเดอะแฟต double kill ด้วยว่ะโถเรานึกว่าได้ตัวเดียวเดอะแฟตเอา2เลยนะครับ รู้สึกฝั่งตรงข้ามจะมี red นะฮะเราขอไปขโมย red เอ้ยมีใครอยู่แบทแมนเหรอแบทแมนเหรอบูสเวนใช่ไหมมันชื่อบูสเวนปะวะไม่รู้เจอ Byakuya หน่อยแล้วกันเอามาได้ฮีโร่ปะทะยมทูตหน่อยดีกว่านะครับผม ulti สวยงาม โอ้ยตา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 ยแหมมากันไม่พักเลยนะฮะแต่ก็ยังดีครับผมอย่างน้อยเราก็ kill แบทแมนได้นะครับแต่โดน shutdown เลยว่ะ รู้สึกตรงนี้เยาวชนจะมีปัญหาอีกแล้วเดี๋ยวเราจัดการเองเพื่อนขอสักทีจังหวะนี้ต้องแต่เจอเราทำไมไม่ตายทำไมได้เอ้าได้ไงวะ นี่ผมนึกว่าผมไม่ได้ kill เนี่ยเอาต่อดีครับรออะไรบูสเวนอีกแล้วเจอกันหน่อยโอ้เยอะเยอะเยอะถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยเดอะแฟตมาช่วยดิเอายังไงเอาไหมเดอะแฟต เดอะแฟตยังไงครับโอ้เดอะแฟตไปแล้วไม่น่าเอาแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวเราไปกลางกันหน่อยดีกว่านะครับรู้สึกจะมีประเด็นอีกแล้วนะฮะ ยังไงเพื่อนโจ๊กเกอร์ยังไงเอาไอ้นี่เดินหลวมโดนแหลมอย่างนี้เอาเสร็จเราดิครับ ไอ้ขี้ขออีกที่อ้าวเสร็จเราดิ เมื่อกี้เรากดผิดนะครับแหมกดรัวไปหน่อยนะฮะแม่งกลับไปที่เดิมเลยแต่เราก็ได้ kill ขออีกตัวโอ้โหเดอะแฟตมาลัดอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ ให้เพื่อนบ้างแต่มันก็เอาไปเยอะเลยนี่หว่าคือแบ่งๆกันนะเพื่อนไม่เป็นไรแบ่งก็ผมเพื่อนได้ kill เราก็ดีใจ เอายังไงครับคิวกอดโอ้เราไม่น่าไหวนะถอยก่อนถอยก่อน คิวกอดเห็นอย่างนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะครับแถมป้อมมันยังไม่แตกไงเราเลยถอยดีกว่า มาฟาร์มกลางกันดีกว่าฮะ เลยกันต่อเลยกันต่อยังไงดีจังหวะนี้ เอ้ยเอา dark เลยอ้าวมีใครคนหลงครับผมจังหวะนี้รู้สึกจะเหมือนจะไม่ใช่คนแต่ก็หลงแหละสวยงาม โอ้มาแบบงงๆฮะเราก็ได้ kill แบบงงๆนะครับเอา dark เลยป่ะ เอามังกรเล็กก่อนก็ได้ครับผมบังใครแล้วจังหวะนี้ อ้าวโอ้ dark อย่าเพิ่งเอาแล้วกันนะไม่มีใครเอาเราก็ไปฟาร์มก่อนนะครับ เราขอขโมย blue buff หน่อยได้ไหมอ้าวไม่จะไม่ทันแล้วเนี่ยอ้าวเพื่อนขโมยได้สวยงามบวกเลยครับผมโจ๊กเกอร์ Q ไป skill ulti เอาไม่ได้อีกไม่เป็นไรครับผมเดอะแฟนได้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ทีมเราอ๋ออ้าว เฮ้ยโจ๊กเกอร์ได้ kill ว่ะ คราวนี้เราไม่ได้ kill เลยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนก็เกิดเนาะก็แบ่งๆกันเกิดนะครับเราก็7ตัวเราก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ยเอาป้อมล่างเลยครับผม เห็นอย่างนี้ผมก็เผื่อแผ่เหมือนกันนะครับเอาเลนกลางมีประเด็นว่ะเรากำลังไปเพื่อน เร็วๆตามผมมา โอ้แม่งหนีเข้าเป้าหมดแล้วบรูซเวนไปนู่นแล้วไอ้แบทแมนมาเนี่ยอยู่ไหนวะเราจะตามมันทันหรือเปล่าครับมาดูสิ อยู่ไหนอ้าวไปไหนแล้ววะเนี่ยเอาอยู่นี่ครับผม มาตีหน่อยสวยงามไปไหนมานี่ขออ้าว what เราไม่ได้ด้วยโอ้โหโจ๊กเกอร์ยังตามมา kill ได้ครับแล้วเราตายฟรีไม่ฟรีหรอก ถือว่าตายให้เพื่อนได้ kill นะครับ ไปเลนกลางกันต่อครับมีใครมาโบกไหมผมนี่อยากโบกเหลือเกินแล้วเพื่อนกำลังโดนอยู่จังหวะนี้โจ๊กเกอร์มึงมาเดี๋ยวผมจัดการเองปังใครอีกที่โอ้ไม่ได้ครับถอยดีกว่าถอยถอยโอ้โดนตันโอ้โหตันอะไรวะเนี่ย เลือดหายไปโคตรเยอะครับอ้าวโจ๊กเกอร์ตายปะโจ๊กเกอร์ไม่ตายด้วย โอ้โหดวงยังแข็งครับแล้วเพื่อนเราก็มาสมทบพอดีนะครับก็ทำให้ได้ kill ไปเยอะเลยเมื่อกี้ตาย3เลยฝั่งนู้น มังกรกันต่อครับผม แต่เราได้แค่ตัวเดียวจริงๆเราน่าจะได้2ตัวนะครับเมื่อกี้แต่ว่า ulti มันยังไม่มาไงเราต้องตีให้ครบก่อนซึ่งเราตีไม่ครบแล้วก็โดนตันนะครับ สวยๆเดี๋ยวไปหา kill กันต่อดีกว่า รู้สึกคิวก่อนนี่มันเดินมั่วจริงๆนะตานี้อ้าวแต่ก็รอดไปได้ครับมันมี skill พุ่งไง เดี๋ยวฟาร์มกลางกันต่อฮะ เราเนี่ยอยากฆ่าเหลือเกินนะครับมีใครให้เราฆ่าไหม ดันดีกว่าครับผมแล้วข้างบนอะไรเนี่ยเล่นซ่อนแอบเล่นวิ่งไล่จับกันหรือเปล่าอ้าวจังหวะนี้ยังไงครับ อ้าวโอ้โหชื่ออะไรนะเทลแอนนาจังหวะนี้แอนนายังไงโอ้เรียบร้อยครับผม ไม่ใช่เรื่องยากครับแล้วก็ไม่ใช้เวลาเยอะในการ kill เทลแอนนานะครับเพราะเราโคตรแรงเลยจังหวะนี้ ผมนี่อยาก kill ไอคิวก่อนเหลือเกินรู้สึกมันเดินห้าวจังเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนจะเห็นคนหลงว่ะนี่ไงคนหลงมันอยู่นี่มาเจอกันหน่อยมึงอีกแล้วบูทเวน skill ดิครับผมรออะไรอ่ะ ultimate ครับผมรอดด้วยจังหวะนี้กลับเลยครับบอกเลยว่าเราสาหัสเย็ดเคบีชด้วยเป็นไงล่ะโคตรเฟี้ยวเลยนะฮะเคกลับบ้านก่อนไปรีเลือดหน่อยนะครับ ไปคิวกันต่อดีกว่าครับผมโอ้โหเพื่อนโดนไล่อย่างนี้ยังไงครับเราเอามาดิจังหวะนี้ไอ้น้องตีขออีกทีอติ สวยงามฮาคุเทเคน เจอชาเจอถุยเจอท่าอะไรโอเคเซนบงซากุระฮาคุเทเคนนะครับผมโคตรโหดแต่ว่าคิวเลยครับสุดยอดสุดยอด แต่ก็โดน shutdown นะครับเอ้ย ไปดันกันต่อครับเดี๋ยวเราไปหาคนล่างดีกว่าคิวกอดอีกแล้วเพื่อนเรากำลังโดนคิวกอดเล่นเราดักหน้าเลยครับ มานี่ต้องเจอกับผมคิวกอดอะสวยงามเอ้า เย็ดเคนึกว่าจะไม่ได้ครับเจอครับเจอวิถีมานะครับผมวิถีลำดับที่4เบียคุไรนะฮะเอา dark กันเลยดีกว่าเพื่อนมาช่วยเราหน่อยนะ dark เลยครับผมตอนนี้เรา kill ที่13ตัวนะครับนี่นานๆทีจะเล่นมือสังหารแล้วแบบ kill เยอะขนาดนี้เนี่ยปกติผมจะเน้น assist ไงปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ kill เนาะเล่นในทีไรโดนตลอด แล้วเราเอา dark ดีกว่ามั้ง ความหิวเนี่ยมันทำให้ผมมาตรงนี้จนได้นะฮะเรามาช่วย skill เข้าไปเลยสวย บังไคเซนบังโซกุระคังยายุชิโอเคได้แล้วครับผม ได้ The Dark Slayer แล้วนะครับปล่อยเล่นไหนดี ปล่อยเลยDrax Monster Monster จัดการ Monster ครับผมสุดยอด เทลแอนนัทนี่ก็เราโดนฟันเป็นเละเป็นขี้เลยนะครับเราฟันแป๊บเดียวเทลนั้นไม่ตายแล้วอย่างว่าแหละ damage เราขนาดนี้แล้วตัวมันบางด้วยนะครับ ไปลุยกันต่อเอากลางเลยก็ได้นะผมว่า มีใครมาออไหมออกันเยอะแยะแล้วเนี่ยทีมเรา The Fat ยังคงด้านล่างเราก็ถ่วงเวลาไปก่อนนะครับแต่เหมือนแล้วจริงๆเราไม่น่ารีบเรียกมังกรเลยไหมเราน่าจะรอก่อนนะ เอามังกรตีป้อมไปสวยได้ป้อมก็พอแล้วเราจะติดอ่างทำไมเนี่ยเอาฆ่ามันดีครับผมรออะไร ขออีกทีอติ เอ้ยไม่ตาย โอ้เรากดแข็งอยู่ skill ยังดีนะครับมีกดแข็งเมื่อกี้ถ้าเราไม่กดแช่แข็งนี่เราไม่ได้ kill แล้วเนี่ยโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ทำลายป้อมมันได้3ป้อมเลยเนาะ3ทางนะครับผมโดน3ทางเอ้ยเลนล่างแตกยังวะไปลุยกันต่อนะครับของก็ค่อนข้างที่เยอะแล้วตอนนี้เกือบจะเต็มแล้ว เอ้ยเต็มแล้วนี่หว่าเต็มแล้วนะครับ ลุยเลยฟาร์มเลสก่อนโอ้คนนี้ก็ยังช่วยเราฟาร์มนะฮะตั้งแต่ต้นเกมยันตอนนี้โอ้โหถือว่าเป็นคนที่สุดยอดมากเพื่อน ช่วยเราฟาร์มได้ดีมากเราจะไปฆ่าใครต่อดีเพื่อนเอาเบสซอลดากอนกันนะฮะ เราได้ดาบคลีแล้วด้วยนะฮะ ยังไงต่อเล่นบนดีกว่านะครับ เทลแอนนัสเนี่ยเป็นตัวที่เราชอบ kill มากที่สุดแล้วตอนนี้เพราะมันง่ายไงโอ้โหดูดิแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว kill ได้แล้วอย่างว่าแหละเนาะมันทำอะไรไม่ได้นะครับเจอเข้าถึงตัวระยะประชิดอย่างนี้ มันดันลึกไปไงไม่มีใครดูด้วยแล้วก็ไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยก็เสร็จเราอะสบาย ผมว่า end ได้เลยเนี่ย end เลยดีกว่ามั้ง มาเจอกันหน่อย16 kill ตอนนี้ก็ถือว่ามันพอเกินแล้วล่ะมันเกินพอแล้ว พร้อม end พร้อม end บังใคร skill ulti what the fuck โดน stun หรืออะไรเมื่อกี้โอ้โหเรากด ulti ไม่ได้ครับน่าจะโดน stun แต่ไม่เป็นไร ทีมก็น่าจะ kill ได้แบบชิวๆล่ะ เอา Q เลยเพื่อน N เลย Q ไปก่อนแล้วค่อย N สวยงามอ้าวไอ้นั่นมาเกิดมาอีก triple kill ครับผม The Flash The Flash นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะตอนนี้ ฆ่ามันอ้าวฝั่งนู้นยอมแพ้เหรอ น่าจะยอมแพ้นะครับ โอ้โหโคตรมันครับ Murad Byakuya ดูซิว่าเราจะได้ MVP หรือเปล่านะ16 kill อย่างนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ออกมาเป็น เอ้ยน้องสแตมทักมาเฮ้ยโอ้โหเราไม่ได้นี่หว่า เราไม่ได้ MVP ไม่เป็นไรครับคนนี้ก็มาช่วยเรา ฟาร์มนะครับผมเขาก็เลยได้ MVP ไปเลยฮะไม่เป็นไรก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับฝั่งนู้นเอ้ยโอ้โหคะแนนเท่ากัน แต่ว่าเราไม่ได้ไม่เป็นไรครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ROV นะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ